ສະບາຍດີທຸกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอู longxan เด้อ มื้อนี้อูสิพาทุกคนไปเบิ่งสถานที่ที่วัยรุ่น longxan ไปลิ้นกันเนาะ ตอนช่วงบุญปีใหม่ลาวเนาะ มื้อนี้อูไปคนเดียวเด้อ เนื่องจากว่าแม่จันหันไปงานสู่ขวัญของคนภายในบ้าน แล้วก็พ่อกับเฝ้าฮ้านขายเครื่องเนาะ อูก็เลยจำเป็นต้องได้ไปคนเดียว เพราะว่าบ่มีคู่ไปเนาะ มื้อนี้ก็สิพาทุกคนไปเบิ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่วัยรุ่นมักไปในช่วงบุญปีใหม่ลาว นั่นก็คือน้ำตกตาดปุ่งเนาะ น้ำตกตาดปุ่งนี่ก็เป็นน้ำตกตาดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของเมือง longxan ถ้าว่าผู้ใดได้ไปได้มาเมือง longxan ก็ต้องได้มาแว่เนาะ ไปแว่ เดี๋ยวอูจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะว่ามีคนหลายส่ำใด แล้วก็น้ำตกงามบ่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะ อูอาจจะไปคนเดียวเนาะ ไปเบิ่งกัน ตอนนี้มาฮอดตาดแล้วเนาะ แล้วก็ได้ซื้อของกินมา มาคนเดียวอีกเด้ แต่ว่ารู้สึกว่ามีคนทยอยเริ่มกลับแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาแบบแลงๆ ซื้อไข่ลูกแล้วก็เสียบเอ็นไปกินอยู่เทิงเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าเขาจะอนุญาตให้เอาขึ้นบ่ เดี๋ยวสิเสื่อนเข้าไปนะ <laughs> ตอนนี้ก็คือเขาเจ้ามา ยายองชองเชีย เมื่อละวะ มูเจละวะ อาบน้ำมา อาบน้ำว่ะ มาแต่จักโมง มาแต่เช้าว่ะ ก็จิเป้าให้ยังบ่รอดหรอ กูเป้าให้ลูกมองไง <laughs> เว้าหยอกเด็กน้อยมงเนาะ คนหลายอยู่มื้อนี้ เดี๋ยวจะเสื่อนกล้อง คนหลายเด้ โอ้ อันนี้เป็นบ่อนจอดรถหลายแฮง ส่วนหลายจะมีแต่คนมงเนาะ คนบักหลาย ทางนั้นหลายแฮงเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าจะกินอยู่ทางในนี่ เดี๋ยวบ่ฮู้ว่าเพลงนี้จะติดลิขสิทธิ์อีกบ่นี่ เข้ามาก็สิมีกงเบง แล้วก็สิมี เขาเจ้าขายเครื่องเนาะ เสียเงินค่าตัดบ่อ๋อ จีผา
มาถ่ายอีก
ฮะ
ถ่ายอีก
ถ่ายวิดีโอ
มาถ่ายลง YouTube ดิ
เออ
โอเค
หลังจากเข้ามามันก็สิเป็นสถานที่ประมาณนี้เนาะก็จะมีบ่อนที่ให้เรานั่ง สิมีบ่อนให้นั่งเนาะแต่ว่า โอ้โห <laughs> อันนี้จะเป็นอ่างเนาะทุกคนเป็นอ่างที่เอาน้ำมา แต่ว่าคนรู้สึกว่าคนเริ่มเมื่อละเพราะว่าอู้มาค่ำเติบอะเนาะ อันนี้มันจะเป็นอ่างที่เขาเจ้าลิ่นน้ำ แต่ว่าน้ำเปื้อนยักแดงเลย เขาจะกำลังสิย่างข้ามมาเบิ่งได้สิย่างได้บ่ อันนี้เป็นสาวน้อยชนเผ่าม้ง คนก็บ่หลายแล้วเว้ยมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้วละคนก็เริ่มเมื่อละ สบายดี มาลิ้นมาแต่เช้าคุณว่ะ มาแต่เช้าสิยังสิเมื่อแล้วว่ะ สิเมื่อละ <laughs> ไอ้สาวน้อยสาวมง ไปกันเด้อ เดี๋ยวต้องขึ้นไปทางเทิงพูนเนาะน้ำตาลมันจะมีอยู่ประมาณ3ชั้นเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คันเท้าขึ้นไปทางเทิงนี้น้ำมันจะงามมันจะบ่คืออยู่ทางลุ่มเนาะอันนี้ก็เป็นตาดที่อู้เคยพาไออันแน่มาเนาะแต่ว่า มองนี่ก็คือ จะเป็นน้ำที่ไหลมาแต่เทิงพูนเนาะอันนี้มันจะไหลผ่านภูยมมาเนาะ นี่เดี๋ยวนี้ก็มีคนเริ่มย่างลงมาหลายละ <laughs> กลับแล้วหวะ <laughs> มีคนกลับหลายเนาะเพราะมันค่ำละ มาเริ่มจะค่ำละแต่ว่าอูฮันสิขึ้นไปชั้น3เนาะเป็นชั้นที่แบบเป็นชั้นที่มีน้ำงามแหงแล้วอูก็เลย สิไปเนาะ <laughs> เดี๋ยวมองที่เขากินเหล้ากินเบียร์อะไรอูอาจจะบ่ได้เข้านะเพราะว่าบ่ได้มาน้ำมูมาผู้เดียวนะบ่ฮู้จักไผเลย แล้วก็ เห็นทางย่างไปก็สิเป็นขัว อ้าวสิเมื่อแล้ววะ มาเดินแล้ววะ
มีแต่อันบ้านคุณม่วงมีแต่เห่า
เนอะ
มีแต่จุกเห่า
มาเดินละ
เออ
เอารถมาเนอะ
โดนนิดนึง เอารถมากับเพอ
ผู้เดียวครับ
เอาคนละคัน
โอ้ อันนี้ก็ซ้อนมานำ
บ้าเหรอ แมน
ฟ้าเก่งเถอะวะ
สบายด
สีบายดีอันนี้น้องแพนเค้กเด้อไอ้อู้ห้ากันมาไปบอกไปอีกบอก
ไปอีกก็อีก
เนี่ยซื้อของกินมาเนี่ยนี่
เมื่อกี้เอียนเกือบตายจากน้ำเลย
พูดเลยก็ไต่น้ำ
ไทยวังหลวง
เนี่ยไอ้คำซื้อของกินมาไปเนาะเนี่ย
เออ ไปไปไป
มีไข่ลูกไป
ว้า
ป้าไข่ลูกก็พอดีซื้อมาสี่หน่วย
เอ้ยอู้คำมาผู้เดียวน่ะ
มาผู้เดียวประจัน ผู้จันโบนะมานำดิ
คนตัดบ้านนอกแอนบ้านเข่าแม่โดดอะไร
<laughs> คนไล่มาอยู่เถิง
ไล่ก็บ่ไล่เป็นเดินน้อยๆเดียว
นี่ มาเจอคนไทยบ้านเดียวกัน บุงแม่นนอออกบอกไล่ เบิ่งนอไหม คุณน่ะ
เค้กเบิ่งนอไหมเค้ก
นอเฮียน่ะเค้กบุงแม่1 2 3นอ ตา
เขาบุกิน
เนาะ
ก็เป็นเอ้ยอู้คำบ่สวย
บ่เหลือ
มีบ่มีฮอตบานเห่า
บ่มีอ่ะ
บ่มี
ป้ายมานี่ เทิงนี่ก็เป็นเทิงภูที่จะขี่ข้ามไปเวียงจันทน์
แม่นหรอ
เป็นเส้นทางที่จะไปเวียงจันทน์ได้เทิงอ่ะ
นี่แม่นหรอนี่ แม่นหรอ นี่นี่ มีบุตรดี
โอ้ฮอน
มึงไงน้ำแดงสลัด
เมื่อวานนี่คนคือชิไล่เนาะ
บึ้งรถแม่จะเต็มเป็นพันซะบ่
โอ้มันนี่เขามาขี่สไลเดอร์ เอาอีปู่อะนะโมแม่นเหรอ
บ่แม่น
คือเนาะ มึงดู โอ้โห สลายมีแต่ไอ้น้องมงเนาะ
อืม
โอ้โห
เฮาอยากกระโดด
โบยานว่ะ มันบ่อันตรายบ่ ยา ว้าวว้าว น่ากลัวน่ากลัว
พี่แม่เอ้ยเอาค่ะ
บ่กาลอยน้ำบ่เป็น
ซื้อของเด็กเราค่ะ
ต้องเป็นเสื้อเขาเลยก่อน
อันเราค่ะ
โอ้
เอา
โอ้ยโอ้ย
น้อยตอนนั้นแหละเอ้ยค่ะ เดี๋ยว
ไปแล้ว
มาไปเจ๊
น้ำเปื้อนไปขึ้นไปเถอะ
เอาขึ้นไปเลยก่อน ไม่เคยไปกับเมีย
ค่อยๆไปเด้อ
เมียจับอยู่วะ
เมียเนาะ
ไม่เคยมาจะเทื่อ
โอ้มองนี่งามในคนมาถ่ายรูปไรเห็นมั้ย
เป็นตาญาน เป็นละกลัว ก้าวมาเดือนขนาดเลยถามได้ แล้วก็มีท่าเรือก็มา
<laughs>
ไล่คนเลย
แต่ว่าบ้านเฮาบ่เห็นมาบ่
นี่
บ้านเฮาลงน้ำสารแล้วก็แล้วเด้
พูดมีขั้วว่ะ
เออก็มีครัว
จะมีบ่เคยมาเลย
อ้าวแสดงว่ามาฮอดที่หั่น
บอกขึ้นไปถึงทันอีก
นี่พูดเห็นบอกคุณ
คุณ
โอ้
ขึ้นไปลองเบิ้งบอก
งามขนาดทุกคน
ขึ้นไปเบิ้งก็ได้ว่ะ ใต้อันย่างไปแบบ นั่งที่นี่ค่ะ
ไปนั่งนี่ท่าเด้อ กินบ่เสียบเอ็น
เดี๋ยวกินมาเสียบเอง
อ่ะ อยู่นี่ท่าเด้ออย่าไปเสียเด้อ
รีลงน้ำจ้ะ
นี่โอ้ยขึ้นทีเนี้ย โอ้เย็นขนาดมองนี่ เย็นคักเลยวะ
โอ้ยแต่ยาเลยอู้ขำ
เฮ้ยเพิ่นไปก่อนเราค่อยไป
มึงคือสร้างมันเนาะนาง
ฟ้าไปฟ้าไปเพิ่นพูดไปวิทย์ก่อน โอ้เย็นขนาดทุกคนบู
นี่นะ
ว้าว ย่างตามเล็กนี่ไป
ผมก็กิน รู้ต่างไปเขาอยากมีตกตกอันนี้
ว้า ทุกคนเบิ่งพื้น ประมาณนี้เนาะ มันจะเป็นก้อนหินใหญ่ๆแล้วก็ที่เป็นน้ำ มันก็จะมีตลอดปีแต่ว่าถ้าช่วงเดิมฝนบ่ตกน้ำก็สิบ่หลายกันถ้าว่าช่วงเดิมฝนตกคือช่วงนี้ก็น้ำสิหลายแด่แต่ว่าเราสิพาทุกคนไปสั้นเทิงสูงสุดพุ่นเนาะ โหเส้นทาง เดี๋ยวเข้ามาเนี้ยเย็นเนาะ
นี่ โอ้ไม่ได้อาบน้ำเย็นหรอ
บ่
อ๋อส่งอาบก็อันนี้ค่ะ อาบมันเข้าลงมาเข้าเลย
อาบชั้นเถิงมุนบ่
แต่อาบไปอาบบอก
เออ
ตามมาอาบแม่กับอาบ
อู้ชั้นนี้แห้งงาม พูนสั้นทุนแหละ โอ้ โอ้ จีอัวจีอัว ย่าทุกคนเบิ่งน่ากลัวน่ากลัว โอ้ อึบ จียองอ่ะ
โอ้ย โอ้ย ขนาดไปดูสิ
ไหนบอกจับมึงดู
ได้อยู่นะ
เฮ้ย เฮ้ย ไป
เอาไปได้มันมีโยดันนี่เลย
โหแมนได้
มาไปอาบชั้นเต็มเนาะ
แม่น มาจากโมง
มาประมาณ1 โมง
โอ้โดนตบ
เลข90
โอ้ทุกคน
เออ
ฮะ โอ้ โห
ประมาณ
ไป
ความโทษไปที่
เออ
อู้ความใจแย่
เออ นี่ ใกล้สิฮอดชั้น3ละ
ทางนี้คือบอกว่าลงมานี่บอก
โอ้ โหมาฮอดแล้วนี่ นี่ คุณ งามแหง เอาดีดีดี อึบอึบ ยา ใช้วิธีการตะลุดลง ย้ายมันมืดอะตัวเล็ก นี่ ไป
เดี๋ยว
พอแล้ววู้ งามแฮง อ๋อเดี๋ยวข้ามไปทางคุณก่อน วู้งามก็ได้ เย็นสดชื่นวู้ แต่ว่าคนบ่ค่อยหลายแล้วเพราะว่ามันเป็นเวลาช่วงแรงๆเขาเจ้ากลับหมดละเดี๋ยวสิพากันมาตั้งกล้องแล้วสิกินอาหารเนาะอยู่กับบรรยากาศเย็นๆเด้อ ฟ้าค่ะขนาดนี่ของกินที่เราซื้อมาไปกินกิน มีแจ่วได้แกะแจ่วไว้
แกะเจียว
จ้า
แยกไปไหน
แกะออกซื้อแกะออกกับพี่แล้วก็วางไว้นี่ ป้าเย็นขนาดต้องไปอาบไปเนาะ
แม่
ที่สุดเลย
เคยมาครั้งแรก
แม่นบ่ มองนี่ค่ะเคยมาบ่
แม่เอ้ยเคยมา
หลายเทื่อ
เขาเคยมาหลายเทื่อแต่ครั้งเขาไม่เคยมา
แม่นบ่ อ่ะกินกินกิน หอม แซ่บ
เจอเลือดแล้วได้อ่ะเจอได้อู้คำได้กินข้าวได้อู้คำ ขอบใจเด้อไอ้รถซื้ออันจะเป็นให้กินขอบใจเด้ออู้คำ
ขอบใจเด้อไอ้รถซื้อเสียบเอ็นมากิน
เออไอ้รถเออไอ้อู้คำ ขอบใจเด้อ
ไม่เป็นไรกินเลย
เริ่มแกขา
ครับ ใช่ป่ะ
เรื่องอยู่หนักไอ้รถนะเออไอ้รถตลอด
เฮ้ยใครลูกเลยอ่ะ เอาไปให้เบลหน่อยนึง เดี๋ยวจะน้อยพากันอาบน้ำเนาะ เพราะบรรยากาศดีแหง
ไม่พูดก็ได้
ค่ะ
เออได้ละ
บ้านที่เขาก็พาไปอาบน้ำมือเถอะ
นี่
ว้าหนาว อาบบ่วะ หนาวเว้ย
บ้านอันเขาอาบน้ำหมาเพิ่นก็ซื้อเอาเขาหา
เขา
เขายังอยากได้เงินเนาะ
หนาวจริงๆเลย
ป้าน้ำมือกองหมดเลย น้ำมือกองหมดเลย
เอา
จะฟาเด้อจะฟาเธอเอาขึ้นค่ะ
โอ้โห หนาวหนาว
อาบเด้อ
ไม่ไหวไม่ไหวหนาวครับ
อาบกองมันอันบนะ
โอ้ทุกคนหนาวแถวว่าน้ำนี่นะ เย็นแบบเย็นเย็นเอาแถวว่านะ ไป มาเพื่ออาบน้ำเนาะ ถ่ายรูปกันไหม เด้อ ตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณ3 โมงแล้ว คนกระบอมีอยู่น้ำตาลแล้วเหลือจะเฮาสามไอ้น้องเนาะสามไอ้น้องบ้านนี้พวกเราจะพากันย่างลงกลับคืนเมืองแล้วกะจะไปห้านต่ำเนาะจะไปกินต่ำอยู่ห้านมือนี้ไปวันนี้นะหนาวแห้งโคตรอยู่บ่ได้หนาวแห้ง
อาบบ่ได้เลย
อาบบ่ได้เลยว้าวโอ้ เจ็บป่ะเจ็บป่ะ
โอ้มันเจ็บ
เจ็บป่ะ โอ้โหอุบัติเหตุอุบัติเหตุอุบัติเหตุ ค่อยๆค่อยๆ ไปลงลงลงระวังเด้อระวังเด้อ
เรียกมาไหม
โอ้โห อู้ ตัว <laughs> น้ำฟองขึ้นจมูก ไปเมื่อ
คนมาไล่
ตัว ไปวันนี้นะพวกเรากลับ ค่ำละ
บ้า
<laughs> เดี๋ยวไปซอกหากินตำก่อนแล้วจังค่อยกลับ บรรยากาศกะ
เลยฮะเดี๋ยวเขาดัก
<laughs> ช่วงนี้ก็เป็นประมาณนี้เลยเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายของปีใหม่ลาวอะเด้อ
ปีใหม่ มึงไม่ควรเอากะโล่เลย
แต่ยานเนาะมันบ่มื่นน่ะ
กะโล่บมือหรอ
มันบ่มื่นคือนั่น ยาตุ่ม
โคตรน่ากลัว
น่ากลัวมากเลย โอ้เอานี่บังก้นไว้ ทนมื่นโอ้โหเทคนิค โอ้
ไอ้พยานหัวต่ำเลย
เนาะยานหัวต่ำตอนนี้พวกเราสี่คนมาที่สวนภูทองนะคะมากินข้าวอยู่นี่แล้วเราจะค่อยเมื่อเนาะบังเอิญเจอแล้วก็บังเอิญมาพี่
ไป
<laughs> แท้จริงบ่ได้นัดกันได้ไปเห็นอยู่พุ่นละส่วนมา
ก็ขอขอบอันใจเอออู้คำเลี้ยง
<laughs>
จุเฮาเนาะ
บ่เป็นเด้อเนาะเพราะว่าโดนๆได้มาลิ้นนำกันบ่ถ้าบ่มีโอกาสบังเอิญเจอกันกับบ่มา <laughs> เพราะบ่ได้นัดกันเนาะเล็กเนาะ
แม่น
อันนี้ซื้อเบลอันนั้นซื้อตัวเล็กอันนี้ซื้อแพนเค้ก <laughs> นี่มาแล้วของกิน เป็นการมาพบกันแบบบังเอิญ แล้วก็มาแบบบังเอิญ
คนไปฮอดขั้วนั่นนะแล้วก็เจอกันแล้วไปอีกบอกก็ไป
ไม่ก็ใจง่ายเกินเนาะส่วนไปเจอกันไป นี่ข้าวผัดน่ะเอาไปกิน แซ่บ ไม่ลืมจะเป็นหน่วงวะเนาะ
เขาก็ว่าจังซั่น
คือจางเลยอ่ะ
คนสั่งไล่ติ
มันไม่รสชาติของอะไรคำว่านัวเลยแบบ เออกระนัวอยู่ตกใจ
เป็นนี่แซ่บก่อน
แซ่บ แซ่บบ่เบล กินได้บ่บ่เผ็ดบ่
โอ้ยยังไงกินเผ็ดกว่านี้
แม่นบ่
อืม
แซ่บ
เธอสั่งซ้ำย่างว่ะ
กินเลย แซ่บ มาสลอง Happy New Year สบายดีปีใหม่โอ้
กินน้องเบลสิกินละอันเออว่าอย่าพากินอย่าพากิน <laughs>
<laughs>
ว่ามีพริกไก่หอมว่ะ
แม่ตำตอนนี่อันนี้มันตำมามีไวๆนะทุกคนเป็นตำที่ฮิตที่สุดในยุลาว ไปกินนี่ติดกระตำมีไวๆนี่เห็นไหม แล้วข้าวผัดเนาะ แซ่บ
ต้นอันต้นทำมากินกับเอรสหลักเอลี่มันบ่เป็นกินปานนี้ก็
แม่นบ่บ่แซ่บปานนี้ว่ะ
บ่แซ่บมันคือเละๆนี่แหละ
อันนี้แซ่บเนาะ
กินกับไอรสเอลี่นั้นบ่แม่นเอรสดิ มันเละๆน่ะ
นี่ทุกคนตอนนี้กะมาฮอดเฮือนแล้วเนาะมาเปลี่ยนเครื่องอีหยังเป็นที่เรียบร้อยแล้วมื้อนี้ก็ได้ไปเล่นน้ำตกเนาะไปคนเดียวเพราะว่าบ่มีคู่เนาะแล้วก็บ่ได้ชวนไผไปแด่แต่เมื่อวานนี้นัดกับรจนาไว้แต่ว่าบ่ได้ไปไปเล่นน้ำซานเนาะแล้วก็ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายเนาะพอดีไปแล้วไปเจอน้องๆมาเป็นคนไทยบ้านเดียวกันนี่แหละแล้วก็เลยชวนเขาเจ้าไปกินตำนำกันเนาะแล้วก็ได้มาฮอดเฮือนประมาณนี้เนาะมื้อนี้ก็ บุญปีใหม่ลาวก็ถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายก็สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้เนาะบรรยากาศlongxanก็ประมาณนี้แหละทุกคนบางคนก็ลิ้นอยู่เฮือนอยู่ซานเนาะบางคนก็ไปลิ้นตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆซึ่งอูเองก็ได้ลิ้นอยู่แต่ในบ้านเนาะแล้วก็ได้ไปลิ้นน้ำตาดน้ำตกตาดมื้อนี้นี่ก็ประมาณนี้เนาะนี่ก็คือฮีตคองประเพณีของลาวในการลิ้นบุญปีใหม่ลาวก็เอามาฝากทุกคนประมาณนี้เนาะเจอกันบุญปีใหม่ลาวปีหน้าเด้อว่าสิมีหนังหยังมานำเสนอแล้วก็เจอกันคลิปหน้าเนาะว่าสิไปใส่เฮ็ดหยังบัดนี้นะกะปีบุญปีใหม่ลาวกะได้ส่งท้ายไปแล้วปีเก่าส่งท้ายไปแล้วแล้วก็ปีใหม่ฟ้าใหม่กะ ขึ้นมาก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อบ๊ายบาย